สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของเวลาเหมือนเดิมนะคะ เรื่องการอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานะคะ ซึ่งวันนี้จะให้เป็นกิจกรรมมาให้แล้วให้นักเรียนเขียนระยะเวลาที่ผ่านไปนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนตามเวลาที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์ที่ให้มานะคะ ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ นักเรียนค่ะนักเรียนดูนะคะว่าครูศรีให้ตารางเวลามานะคะ อันดับแรกนะคะ ตารางเวลาของเรานะคะ จะมีส่วนประกอบก็คือ ชื่อของบันทึกกิจกรรมของบุคคลนั้นๆ แล้วก็จะบอกวันสถานที่นะคะ แล้วก็บอกพศบอกเดือนครบนะคะ แล้วก็บอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมครบเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นบันทึกกิจกรรมของแก้วตานะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะคะ เราไปดูอันดับแรกค่ะ เวลา หกนาฬิกานะคะ นั่งรถไฟไปบ้านยายที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนเวลา สิบนาฬิกานะคะ ถึงบ้านยาย สิบสองนาฬิการรับประทานอาหารกลางวันนะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางไปสวนสนุกนะคะ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเข้านอน นี่คือกิจกรรมของแก้วตาในหนึ่งวันนะคะ ซึ่งสำหรับตารางนี้นะคะ เป็นของวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน ถ้าครูสิมีคำถามว่านักเรียนคะเดินทางไปสวนสนุกของแก้วตาเวลากี่นาฬิกากี่นาที นักเรียนก็ต้องตอบว่า สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ ถ้าครูสิยิงคำถามให้นักเรียนว่าแก้วตาเข้านอนกี่นาฬิกากี่นาที นักเรียนก็ต้องตอบว่า ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะ แล้วถ้าครูสิบอกว่าเวลาหกนาฬิกาเนี่ยแก้วตาเขาทำอะไร นักเรียนก็ต้องบอกชื่อกิจกรรมใช่ไหมคะว่านั่งรถไฟไปบ้านยายที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เห็นไหมคะว่าสำหรับตารางกิจกรรมนี้นะคะ ครูสิมีคำถามให้นักเรียนแล้วก็นักเรียนก็ช่วยกันตอบใช่ไหมคะอ่ะส่วนต่อไปนะคะนักเรียนค่ะเราไปดูค่ะว่าจากตารางเมื่อกี้นะคะ มีเพื่อนๆของเรานะคะ ช่วยกันอ่านตารางได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเด็กชายคนแรกนะคะบอกว่าวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน พศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เวลา หกนาฬิกา แก้วตานั่งรถไฟไปบ้านยายที่จังหวัดฉะเชิงเทราอ่ะเห็นไหมคะว่าเขาอ่านตารางใช่ไหมคะว่า หกนาฬิกาแก้วตานั่งรถไฟไปบ้านยายนะคะ ไปดูของเด็กหญิงค่ะ เด็กหญิงบอกว่าเวลา สิบนาฬิกาแก้วตาถึงบ้านยาย เวลา สิบสองนาฬิกาแก้วตารับประทานอาหารกลางวันนะคะ ซึ่งเขาอ่านตามตารางเมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนเด็กชายอีกคนหนึ่งบอกว่าแก้วตาเดินทางไปสวนสนุก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและเข้านอนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ นี่คือการอ่านเวลาแล้วก็การเขียนบันทึกกิจกรรมของเวลาต่างๆนะคะ ซึ่งจะบอกวันที่บอกเดือนแล้วก็บอกพศนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าบันทึกนี้เป็นของใครบอกเวลาที่ชัดเจน ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นตารางเวลานะคะของแก้วตาที่นักเรียนช่วยกันอ่านเมื่อกี้นะคะอ่ะเราไปดูต่อเลยค่ะเมื่อกี้ได้อ่านในตารางของเวลาแล้วใช่ไหมอ่ะเราทีนี้เรามีอีกตารางหนึ่งค่ะของพี่อ้วนคนนี้นะคะอ่ะพี่อ้วนคนนี้ชื่ออะไรแล้วนักเรียน ชื่อพี่ขุนนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ขุนก็มีตารางของพี่ขุนด้วยนะคะ บอกแล้วว่าตารางของเรานะคะจะมีชื่อระบุเอาไว้ว่าเป็นตารางบันทึกของใครนะคะ แล้วก็วันไหนวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรนะคะ บอกชัดเจนนะคะอ่ะไปดูตารางเลยค่ะ บันทึกการไปเที่ยวชลบุรีของขุนนะคะ เราไปดูตารางเลยค่ะอ่ะนักเรียนค่ะสังเกตค่ะแตกต่างจากตารางแรกใช่ไหมคะ ตารางแรกมีแค่หนึ่งวันคือวันเดียวนะคะ คือเรามาดูส่วนของพี่ขุนค่ะ ของพี่ขุนตารางไปเที่ยวชลบุรีมีสองวันนะคะ ซึ่งระบุวันที่แล้วก็บอกวันไปด้วยนะคะอ่ะมาดูเลยค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เวลา แปดนาฬิกาออกเดินทาง ส่วนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเล่นน้ำทะเลอ่ะผ่านไปแล้วของวันแรกนะคะ ของพี่ขุนมีสองวัน ซึ่งเดินทางไปชลบุรีเหมือนกันนะคะ เรามาดูอีกวันหนึ่งค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เวลา สิบนาฬิกาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ส่วนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีกลับถึงบ้าน นักเรียนค่ะ จากตารางนี้นะคะ นักเรียนสังเกตได้ว่าเขาไปสองวันนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ ระบุเวลาไว้ชัดเจนว่าคุณน่ะทำอะไรบ้างในสองวันนี้นะคะ ซึ่งจากตารางนี้นะคะ เป็นบันทึกการไปเที่ยวชลบุรีของคุณ เราจะนำมาตอบคำถามค่ะคำสั่งคือ อ่านบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาและตอบคำถามนั่นเองนะคะคำถามแรกคือวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณทำกิจกรรมใด เราก็กลับไปดูในตารางค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม คือช่วงบนใช่ไหมคะ เสาร์ที่ สิบสาม นะคะ คุณทำกิจกรรมใดบ้าง ดังนั้นนะคะคำตอบของเราคือเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำและเล่นน้ำทะเลนั่นเองนะคะ นักเรียนไปดูคำถามข้อที่สองค่ะ คุณเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียววันใดและเวลาใดอ่ะไปดูค่ะ เที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียววันใดคะวันเวลาเราตอบนะคะคือวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เวลา สิบนาฬิกานะคะ หรือนักเรียนจะเขียนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบนาฬิกานะคะ เขียนได้สองแบบนะคะ จะเอาวันมาด้วย หรือจะเอามาแค่วันที่ก็ได้นะคะ เดือนแล้วก็พศนะคะ แล้วก็เวลานะคะ ส่วนอันนี้นะคะเขาถามสองอย่างคือวันใดแล้วก็เวลาใดนะคะ คำถามมีสองคำถามนะคะ ไปดูข้อสุดท้ายค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ขุนทำกิจกรรมใดอ่ะไปดูในตารางเลยค่ะ วันที่ สิบสาม เราก็ไปดูของวันที่ สิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที เราก็ไปดูที่ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเขาทำอะไรเอ่ย เล่นน้ำทะเลใช่ไหมคะ เราก็นำมาตอบได้เลยค่ะ เล่นน้ำทะเลนั่นเองนะคะ ยากไหมคะนักเรียนคะอันนี้เป็นการอ่านระยะเวลาที่ระบุไว้แล้วนะคะ อยู่ในตารางของเขานะคะ แล้วก็นำมาตอบคำถามที่เขาถามนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่าตารางนี้ไม่ยากนะคะ นักเรียนทำความเข้าใจคำถามดีๆนะคะ บางข้ออาจจะมีสองคำถามนะคะ ตอบให้ครบถ้วนด้วยนะคะสำเรียนค่ะ ตัวอย่างอีกแบบหนึ่งครูสิจะให้มาเป็นหน้าปัดนาฬิกาเป็นแบบเข็มนั่นเองนะคะ เมื่อกี้บอกเป็นตารางบอกเป็นระยะเวลาในการระบุเวลามา แต่รอบนี้นะคะครูสิจะบอกเป็นเข็มหน้าปัดนาฬิกานะคะ ซึ่งอันแรกนะคะเขาทำอะไรกันคะอ่ากำลังจะขึ้นรถซึ่งกิจกรรมแรกนะคะ นักเรียนไปดูเวลาเลยค่ะ บอกแล้วว่าการอ่านเวลานะคะ นักเรียนต้องอ่านที่เข็มสั้นก่อนแล้วค่อยไปอ่านที่เข็มยาวนะคะ ขอทบทวนก่อนว่าการอ่านเข็มสั้นคือเข็มนาฬิกา การอ่านเข็มยาวคือเข็มนาทีนั่นเองนะคะ รูปภาพแรกนะคะคือกี่นาฬิกาคะนักเรียนหกนาฬิกากับสิบนาทีนะคะ เวลาเรานับคือ เลขหนึ่งคือห้าเลขสองคือสิบนั่นเองนะคะหกนาฬิกาสิบนาทีนะคะ ซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ การบอกนาฬิกาบอกนาทีนะคะ ภาพที่สองค่ะ กี่นาฬิกาคะ เจ็ดนาฬิกากี่นาทีมานับกัน ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นั่นเองนะคะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะไปดูภาพที่สองเลยค่ะเขากำลังทำอะไรอยู่คะทานข้าวใช่ไหมคะอ่าคือกี่นาฬิกาเข็มสั้นชี้เลขสิบสองเข็มยาวก็ชี้เลขสิบสองนักเรียนว่าทานข้าวตอน เที่ยงใช่ไหมคะถ้าทานข้าวตอนเที่ยงนักเรียนคะกี่นาฬิกาคะ สิบสองนาฬิกานะคะต้องใส่ศูนย์ศูนย์นาทีมันด้วยใช่ไหมคะอ่านักเรียนเวลานักเรียนเขียนคือ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นนั่นเองนะคะอันสุดท้ายกลับแล้วใช่ไหมคะขึ้นรถทัวร์กลับแล้วนะคะเราไปอ่านเวลาเลยค่ะเป็นเวลากลางวันใช่ไหมกิจกรรมนี้อ่าเราดูเลยค่ะถ้าเลยเลขสิบสองมาแล้วเราต้องอ่านเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาหรือยังคะยังไม่ถึงนะคะต้องอ่านเป็น สิบห้านาฬิกากี่นาทีเอ่ยยังไม่ทราบไปนับพร้อมกันเลยค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบห้านะคะแสดงว่าเขากลับตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีอ่ะขอกำลังขึ้นรถทัวร์ใช่ไหมคะหรือรถบัสนะคะอ่ะนักเรียนดูเป็นรถทัวร์หรือรถบัสก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เขาขึ้นรถตอน หกนาฬิกาสิบนาทีแล้วไปที่อะไรคะสวนสัตว์ใช่ไหมคะกี่นาฬิกา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอ่าต่อไปรับประทานอาหารค่ะกลางวันคือ สิบสองนาฬิกานั่นเองนะคะแล้วก็เดินทางกลับตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะนี่คือการอ่านและก็การระบุเวลาในกิจกรรมต่างๆนะคะเห็นไหมคะออกเดินทางถึงสวนสัตว์รับประทานอาหารแล้วก็เดินทางกลับใช่ไหมคะอ่าเราไปดูค่ะนำเวลาที่เราอ่านได้เมื่อกี้นะคะมาเขียนบันทึกเป็นกิจกรรมนะคะซึ่งกิจกรรมที่เราจะบันทึกคือกิจกรรมทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองนั่นเองนะคะของวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะซึ่งเมื่อกี้นะคะเราขึ้นรถตอนเวลาหกนาฬิกาสิบนาทีแต่ครูสิอยากรู้ว่าตอนเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราทำกิจกรรมอะไรเอ่ย กิจกรรมอะไรคะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราทำอะไรเอ่ยไปถึงที่ไหนคะไปถึงที่ไหนเอ่ยคะนักเรียนดูภาพ ไปถึงที่ สวนสัตว์ใช่ไหมคะอ่าเราเข้าชมสวนสัตว์นั่นเองนะคะตอนเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะอ่ะทีนี้อันต่อไปค่ะครูสิปิดเวลาเอาไว้ครูสิอยากรู้ว่ารับประทานอาหารกลางวันเมื่อกี้กี่นาฬิกาคะนาฬิกาคะนักเรียน สิบสองนาฬิกาใช่ไหมคะ เข็มสั้นชี้เลขสิบสอง ยาวชี้เลขสิบสองอ่ะอะไรคะ สิบสองนาฬิกานั่นเองนะคะ รับประทานอาหารกลางวันในเวลา สิบสองนาฬิกาหรือ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นั่นเองนะคะ อันสุดท้ายค่ะ อยากอยากรู้ว่าเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเรากำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่คะ มาดูเวลาของเราเลยค่ะ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนักเรียนดูภาพค่ะ เรากำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำอะไรคะ อ่ะ อันนี้ หกนาฬิกาสิบนาทีกำลังขึ้นรถใช่ไหมคะ ออกเดินทาง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสวนสัตว์ใช่ไหมคะ สิบสองนาฬิกาทานข้าว ส่วน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเรา เดินทางกลับนั่นเองนะคะ อันนะคะ ข้อนี้นะคะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเราต้องเดินทางกลับนั่นเองนะคะ นักเรียนคะสรุปได้ว่า หกนาฬิกาสิบนาทีเราขึ้นรถใช่ไหมคะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าชมสวนสัตว์นั่นเองค่ะ สิบสองนาฬิการรับประทานอาหารกลางวัน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเดินทางกลับโอเคนะคะ นี่คือสถานการณ์ก็คือให้มาเป็นรูปภาพ แล้วก็ให้เวลาในรูปของหน้าปัดนาฬิกาคือแบบเข็มนะคะ แล้วให้นักเรียนมาเขียนบันทึกเป็นกิจกรรมนะคะ ซึ่งนำมาเขียนในรูปของมหัพภาคนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่ได้ทำกิจกรรมไปนะคะ ซึ่งอันนี้นักเรียนค่ะไม่ยากเลยนะคะ ในการอ่านเวลาแล้วก็การเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานะคะ นักเรียนคิดว่ายากไหมคะไม่ยากใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างเพื่อให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดได้ ไปดูภาระงานของเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูสิมีการบ้านด้วยนะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบสาม แล้วก็หน้าที่ แปดสิบสี่ นะคะจำนวนสองหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนะคะอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาได้นะคะแบบแรกนะคะครูสิจะให้กิจกรรมมานะคะ แล้วให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ซึ่งจะดูในตารางนั้นเลยนะคะเขาจะถามว่าระบุเวลาเท่าไหร่ทำกิจกรรมอย่างไร มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ในตารางนะคะเขาจะบุชื่อกิจกรรมของใครนะคะ แล้วก็บอกวันที่เวลาแล้วก็เดือนพศครบถ้วนด้วยนะคะ จะได้ได้รู้ว่าเวลานั้นเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ กิจกรรมที่เขาทำอยู่เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แบบที่สองนะคะ จะให้เหตุการณ์มานะคะ ในรูปของรูปภาพแล้วก็ให้แบบหน้าปัดนาฬิกาแบบเข็มมานะคะ แล้วให้นักเรียนมาบันทึกเป็นกิจกรรมต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูศรีหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันได้นะคะครูศรีหวังว่านักเรียนคงทำครบถ้วนนะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ ส่วนวันนี้นะคะครูศรีก็ขอลาไปก่อนนะคะ ค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ